โอเคครับ วันนี้ ผมก็จะมา สอนทำให้ FiveM ลื่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้ามาที่ เว็บนี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของ FiveM เลยนะครับ จะไม่โดนแบนนะครับผม โอเคครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับผม กดเลย พอเรากดเสร็จปั๊บ เราก็เปิดเลยนะครับ ตรงดาวน์โหลดของเราเลย นี่นะครับ ทับเนี่ยนะครับเนี่ย ให้เราทำการ เดี๋ยวผมจะลบพวกนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ปึ๊บ ให้เราทำการ กดคลิกขวา ไม่ใช่สิ ใช่แล้วคลิกขวานั่นเอง แล้วก็แตกไฟล์เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไปในที่เราแตกไฟล์มา พอเรากดเข้าไปแล้ว เราก็กดเข้าไปอีกรอบนึง เราก็จะเห็นตัวนี้ใช่ไหมครับทุกคน ให้ทุกคนนะครับ หา FiveM ของตัวเองก่อนเลยนะครับ อุ้ย นี่นะครับ มาที่ FiveM ให้เราคลิกขวาเหมือนเดิม กด Open File Location นะครับ พอเรากดมาแล้ว ทุกคนจะเห็นหอยทากใช่ไหมครับ ทุกคนก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วทุกคนจะเห็นตัวนี้ใช่ไหมครับ มันคือตัวที่เราจะลงนั่นเอง ให้เราทำการ กดไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ ที่เราค้างไว้เมื่อกี้ ให้เรากดทำการ ลากลงมาเลย ปั๊บ มันก็จะมีขึ้นแบบนี้ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเคครับ ถ้ามีก็กดไปเลยครับ ตรงติ๊กถูก พอกดไปปั๊บ ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ ถ้าไม่หายก็ไม่รู้แล้วครับ มันก็ได้เหมือนเดิมแล้วครับ โอเค หลังจากนั้น เราจะไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า แต่มันก็ได้อยู่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ผมก็จะไม่ตัดคลิปเลยนะครับ ผมจะลงเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิด FPS ให้ด้วยนะครับ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมครับ มันก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิมมากเลยนะครับผม ลื่นๆเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 1แล้ว คนก็จะไม่ค่อยมีนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ 72 คน
ชอบเพย์บอยอ่ะ
แล้วผมลองเดินเข้าไปหาเขาเลยนะครับ
เยี่ยนี่ลาอูนะเว้ย
ไอ้เหี้ยสาวออฟฟิศจัดเจ็ดแม่เฮ้สาวออฟฟิศจัดไอ้คุย
นี่แหละนะครับ มันก็จะมีพวกเลื้อนๆแบบนี้นะครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะไปลองเทสสอบอาวุธดูนะครับ
พวกเด็กโปรตีนมาแล้วเดินไหน
โหลเธอขาเธอขาที่หนีบอ่ะฮัลโหล ฮัลโหล
เราอยู่ไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้
ไปจะเปลี่ยนได้มั้งไหนว่าแหละ
เดี๋ยวเราจะลองไปซ้อมอาวุธดูนะครับ ไปเล่นให้ดู ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ โอเคนะครับผม เราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ เราเดินเข้าไปเรียนได้เลยนะครับ ดูครับ อุ้ย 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 ขอโทษครับ ผมไม่ยุ่งดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปลองบูตอาวุธให้ดูกันเลยนะครับ ลื่นเลยนะครับ การตั้งค่าก็ปรับเป็น normal นะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าจะทำ เห็นไหมครับ ชิลมากเลยนะครับ ผมไม่อยากกดไง ผมอยากทำแบบนี้ โอ้โห เอ้า ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับผม เปรี้ยวมากเลยนะครับ ชุดนี้ดูนะครับ โอ้ โอเค ผมไม่หมุนแล้วครับ การตั้งค่าของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ทุกคนก็อาจจะดูว่า ก็การ์ดจอในแรงนี่ มันก็ใช่ครับ ผมใช้ 1070 แรม 8 หมายถึงแรมการ์ดจอนะครับ แต่ CPU ผมไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ว่า CPU ผมมันวิ่ง100เห็นไหมครับ มันไม่ไหวแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้น ที่ทำตามผมเนี่ย มันได้ผลจริงๆนะครับ ลองไปลงดูนะครับ เพราะผมเคยใช้ 1050 มาก่อน แล้วมันก็ได้ผลทำให้เล่นลื่นมากกว่าเดิมด้วยครับ ก็ลองไปดูนะครับ พี่ชายผมขอลองหน่อยได้ไหม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเห็นไหมครับ มันก็ ของผมมันก็อันนี้เหมือนเดิมครับ โอเคครับผม ก็ลองเล่นดูนะครับ ทำไมมันไม่เกิดให้ผมล่ะครับเนี่ย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ ในวันที่ผมมีอะไรจะลงนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายเลยละกัน